เออไปตีกรุงกบิลพัสพระองค์ไปทรงห้าม ทำยังไงพระพุทธศาสนานี่จะมีพระ ผู้ที่ทรงธรรมทรงวินัยทรงมรรคทรงผล เป็นพระที่มีความคิดมีสติปัญญารอบคอบขอบชิด เพื่อทำให้ประเทศชาติบ้านเมืองพระศาสนาสถาบันเจริญรุ่งเรืองได้มั่นคง นี่หลวงปู่แสวงหานี่ เดี๋ยวนี้หนึ่งในล้านหนึ่งในล้านหนึ่งในแสนและอานนท์ที่จะมีคนดีพูดจริงทำจริงอยู่คนหนึ่ง นี่ในสมัยพุทธกาล สองพันห้าร้อยกว่าปีพระพุทธเจ้าเข้าสู่มหาปรินิพพานแล้วนะหนึ่งในล้านจะไป เจ็ดสิบล้านคนในประเทศไทย แยกออกไป ถือพระพุทธศาสนาก็ประมาณสักห้าสิบล้านมั้ง ประมาณนี้แหละ แต่ว่ามีคนที่เข้าใจเรื่องพุทธศาสนาหรือไม่แม้แต่พระก็ยังไม่เข้าใจ เราจะหลบไปไหนล่ะ นั่น เราไม่อาจไม่หาญเหรอ ไม่ปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองเหรอไม่ปกป้องพระพุทธศาสนาสถาบันเหรอ นี่เรื่องของเรื่องมัน ก็เราพอแล้วนี่ไม่แสวงหาอีกแล้ว พระอรหันต์ก็ไม่เป็นนิพพานก็ไม่ไป พระนาคาก็ไม่เป็นสกิทาคาก็ไม่เป็น นั่นพระโสดาก็ไม่เป็น ไม่ไปไหน ปัจจุบันนี้ทำยังไงประเทศชาติบ้านเมืองจึงจะเจริญรุ่งเรืองมั่นคง ทำยังไงพระพุทธศาสนา จึงจะเจริญรุ่งเรืองมั่นคง ด้วยธรรมด้วยวินัยด้วยมรรคด้วยผล ทำยังไงจึงจะปกป้องสถาบันราชาพระมหากษัตริย์ให้อยู่อย่างนี้สืบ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 ไป นั่นรู้เข้าใจไหม ความคิดนี้ ไม่ใช่ว่ามันเพิ่งเป็นมันต้องเป็นมาหลายภพหลายชาติแล้วแต่หากโดนกิเลสเปรตผีบีบบังคับไว้ การหลบซ่อนอยู่ในป่าในเขา ลูกจะคิดว่า เป็นสิ่งที่ดีนะนั่นแหละกิเลส อยากหลบก็กิเลสอยากสู้ก็กิเลส อยากดังก็กิเลสไม่อยากดังก็กิเลส ต้องเข้าใจด้วยอยากพูดก็กิเลสไม่อยากพูดก็กิเลส มัชฌิมาปฏิปทาความพอดีนี่ด้วยเหตุด้วยผล เราต้องเข้าใจอย่างนี้นะ โอ้ยไม่เอาละไม่